สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ เฮียม่อนกะทะดังมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เรามีข้าวปุ้นครับพี่น้อง ข้าวปุ้นแซ่บๆ เด้อครับนี่ มา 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 บ่ได้พ้อกันโดนครับ เดี๋ยวฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามหนาว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาใส่พริกเพิ่มลงไปก่อน ขนมจีนน้ำยาป่าครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะกินได้บ่ครับ เจ็บฟัน ฟังเสียงบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง อยู่ข้างๆ บ้าน แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ชิมมันก่อน ได้อยู่ ได้อยู่ มา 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 คำแรกครับ คำแรก เสียงรถเกี่ยวข้าวสิดังแน่เด้อครับเด้อ อื้อหือ แซ่บเลยล่ะ มีผักอีตู่ใส่มานำเด้อครับนี่ บ้านพี่น้องพากันเกี่ยวข้าวแล้วบ่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าว อากาศเย็นๆ ยามมื้อเช้า ตกเที่ยงมาบ่ายมา สีฮ้อนๆ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ไอ้ที่ก่อนๆ บ่สบายครับพี่น้อง บ่สำบาย เป็นไข้หวัดใหญ่ ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ 2 คืน นอนโรงพยาบาลอยู่ 2 คืนแล้วครับ กินยาอิหยังก็หายดีแล้วล่ะ หายดีกินยาตามเวลา เช้าก็มีไออยู่นิดหน่อย แซ่บแซ่บ เอา ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดินๆ มาเถอะ เอา แซ่บคือเก่า ไปกันนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ